สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะจ้าเนาะไข่สากะวันหยุดไข่สามื้อนี้สิพาพี่น้อง
Jag vill bara
อันมาสิพาลูกหลานเล่นเกมเนาะจ้าเนาะ <laughs> นี่มีเด็กน้อย เด็กน้อยสองคน เด็กน้อยผู้หญิงกับเด็กน้อยผู้ชายนี่ <laughs> สิพาเพิ่นมาเล่นเกม ภาษาไทยเนาะพี่น้องเฮาสิมาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้าเนาะตามติดตามชมในคลิปเลยจ้า
Han får träna först. Han- Du har tränat ju. Amanda, Amanda ฝึกแล้ว
ตอน
ขอบคุณครับ
Jag tänkte träna nu.
ตอนนี้ผู้แข่งขันของเรากำลัง
ขอบคุณครับ
ขมักเขม้นมากเลยกำลังฝึก
ฝึก ฝึกฝึก
ภาษาไทยด้วยจ้ะ
อ่า
มาเดี๋ยวเปียวนั่น
ภาษาไทยค่ะ วันนี้
Mycket roj.
เออ เราจะแข่งขัน
Mycket roj.
อร่อย
Roj.
ไปมันนะเบียนอัพไปใส่อืมยูนมืดอันนี้เย็นมันมันได้จับดู
Julmust igen.
วันนี้นะจ๊ะเราจะมา
เย็นไหม
Mm.
แข่งขัน
นิดเดียว
Igen.
ตอบคำถาม เป็นภาษาไทยนะคะ
Jag vill ha lite julmust, annars svimmar jag.
สำหรับ
Jag kan
โอเค
เด็กสองคนกำลังจะแข่งขันกันค่ะ
inte prata annars.
เด็กตก
ผู้แข่งขันคนที่หนึ่งนะคะ
Nej, oj.
คือคนนี้ หนูชื่อหนูชื่ออะไรคะ
Varför fuskar ni och äter julmust, dricker julmust för?
อแมนดา อแมนดาค่ะ
เอ่อชื่ออแมนดาค่ะ คนนี้ เออแล้วก็มีมีเด็กอีกคนนึง
Mm, och jag då?
ค่ะ
Jag då?
นี่อีกคนนึงค่ะ เด็กคนนี้ชื่อเด็กชายอะไรคะ Vad heter du
Björn.
บีเยินนะเขาชื่อเด็กชายบีเยินนะคะคนนี้
ครับ
อ่า คู่แข่ง
อันนี้ไม่ใช่นักเรียน
อ๋อ อันนี้อันนี้คือคุณครูค่ะ
กรรมการกรรมการ
คนนี้เป็น คุณครูค่ะ คุณครูอรยานะคะ คนนี้โอเค ตอนนี้ผู้แข่งผู้เข้าแข่งขันของเราพร้อมมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคนนี้ค่ะ เด็กหญิงอแมนดาเขาพร้อมมากเลย เพราะว่าเขาไปโรงเรียนภาษาไทย อาทิตย์ละหนึ่งวันนะคะ ส่วนเด็กชายบีเยิน <laughs> เด็กชายบีเยินนี้ไม่ได้ไปเลย เราจะมา
อร่อยอร่อยอร่อยมากม
อร่อย
Fråga många, fråga många år.
าก
อร่อย
Julmust. Santa Claus, li,
อแมนด้า
Fråga många år.
li, li. Santa Claus, Santa Claus, li,
วี เยิน
มัน เป็น
li, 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 li.
มันเป็น น้ำ
Fråga många år.
น้ำน้ำที่เขาดื่มเนาะน้ำอัดลมที่ดื่มในเวลาคริสต์มาสเนาะอันนี้น้ำอัดลมอันนี้
อืม
Mm.
Julmust เนาะ
เรียกว่ายูนมุส
อืม
Oh,
Julmust นะ
vad var det här hette nu då?
ยูน มุส
หนูชื่ออะไรคะ
อแมนดาค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุเก้าขวบค่ะ
อาอามันดา อายุเก้าขวบค่ะ ผู้แข่งขันคนแรกของเรานะคะ พร้อมมากเลยค่ะ มาชมผู้แข่งขันคนต่อไปของเรานะคะ
Björn.
ชื่อบีเยิน อายุเท่าไหร่คะ
อายุ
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 เจ็ด
อแมนดาถามบีเยินอายุเท่าไหร่
อืม เจ็ด
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
สิบสี่
เจ็ดขวบ
สิบสี่
อ่าเจ็ดขวบ <laughs> โอเคค่ะ
อืม
อายุ โอเคจ้า เดี๋ยว สวัสดีค่ะอามันดาสวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบิเย
บ๊อบิ
นสวัสดีค่ะอามันดา เดี๋ยวเรามาเริ่ม
อืมอืม
แข่งขันกันเลยนะคะ
อืม
คุณครูพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมครับผมพร้อมแล้ว
โอเค เราเริ่มคำถามแรกเลยจ้า
โอเค
Bananas.
Blå heter faktiskt.
A grape.
ไหนคุณครูหาเจอคำถามไหมนี่
เจอแล้วนี่อะ
ไหนอะไรคุณครูจะถามอะไรไหนดูซิเอามา
จะภาพชัดๆอะ
ให้ดูหน่อยว่าคุณครูจะถาม
Mm.
Ta en enkel fråga.
Mm.
อื ม
Nej, ingen enkel fråga.
อันนี้อันนี้คืออุ้ยเดี๋ยวเออ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ผลไม้อันนี้คืออะไร
ผลไม้อันนี้คืออะไร
Oj, oj.
มันมันส่องยายาต้องอันนี้
Ananas.
ทางนู้น
Moo.
อืม
Moo, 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 moo.
อ้าวเอาให้นักเรียนดู
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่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 อะเออเอามือลงก่อนมือลงก่อนอ้าวหนึ่งสองสามอะอันนี้คืออะไร
Ah, babu.
ยกมือยกมือขึ้นอามันดา
You moo.
สับปะรด
สับปะรดถูก
สับปะรด
Sabarad
ต้อง
ไหน
moo.
ให้ดูหน่อยว่าตอบถูกไหม โอเค ถูก สับปะรด
อามันดาได้หนึ่งคะแน
อแมนดาบิเยิน
น
Ma.
บิเยินโอเค
Ma.
บิเยินไม่ได้คะแนน
Ma.
บิเยินต้องเร็วกว่านี้บิเยิน
Mm.
บิเยิน måste snabba på
Yeah.
อืม
lyft อัม
Oh, okay.
อืม lyft upp händerna
โอเคข้ามต่อไป
อ่ะต่อไปคืออะไร
Mm.
อย่าพึ่งยังไม่ได้โชว์เลย
ผลไม้อะไร
ยังไม่ให้ดูเลย
Mm.
อะ อันนี้คืออะไร
No, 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 orange, orange.
อะเบียน ไม่ใช่
ส้ม
น่าอแมนดาส้มอแมนดาตอบได้
ถูกต้อง orange orange อะไรบิ
I, I went the wrong class. I think it was English.
นะ
No this is
Sorry.
no this is Thai
Sorry.
ต้องพูดภาษาไทยดิ
This is Thai class
เอ อ
not English class
อแมนดา
Wrong
no
นำไปแล้วสองศูนย์คะแน
class.
เย
น เย้้
คำต่อไป อันนี้ง่ายง่ายง่าย
อ่าต่อไปไหน
Mm.
ๆ อันนี้ง่ายมาก
ต่อไปคืออะไร อ่า kom igen บิเยินอันนี้ง่ายมากจ้ะ
ย้ายสองคนนี้ออกอะอย่าเพิ่งยังไม่ให้ดูเลย
อ้าวเอส
อะหนึ่ง
อันนี้ง่ายมาก
สองสาม
Ah,
อ้าว
เบียน
banana.
ไหน ไทยเลสกา
ภาษาไทยภา not this is not an English class อามาดา
กล้วย
กล้วย
กล้วยถูกต้อง
อามันดา
Oh, oh no, very easy, very easy, Loy.
ชนะอีกแล้ ว นายกล้วย
Very easy it's not easy for you
Du sa loj.
apparently
Oh,
Lite kloj.
apparently
Cloy,
กล้วย
Cloy.
สามศูนย์แล้วจ้า
กล้วย
Mm, okay.
สามศูนย์แล้วจ้าอามันดาสามบิเยินศูนย์
โอเคคำต่อไป
อ่า ต่อไปคืออะไร
ต่อไปคือตัวนี้เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
อันนี้ โอ้
อ่าอย่าอย่า
Oh,
อย่าโกงเน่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 
wow, my paper.
บิยอนต้องพูดเป็นภาษาไทยนะ
Moo. Oh.
โอเค
ไทยแลนด์กะ
หนึ่งสองสาม
อ้าวเอสทัวเทรีย
อแมนดา
แตงโม
Moo.
แตงโม
Jag sa det.
ใน
Vad, vad sa du?
แตงโม
ใน
Nej, du jag hörde så mo. Nej.
Nej, แตงโม
อแมนดา var snabbare. อแมนดาเร็วกว่าบีเอิญ
เออ
Tyvärr. อแมนดาสี่ศูนย์แล้ว
เออเออสี่ศูนย์แล้วจ้า
อ่ะ อย่าโกงบีเอิญอย่าโกง
อ้วน เยัน
อย่าโกง อย่าโกงอ่ะ
เบียนไม่ขี้เออเบียนขี้โกงนะ
โอ้โอ้อ่ะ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 อย่าโกงนะอย่าโกงนะ
อ้าวอ้าว อ้าวอะไร
คำต่อไป
ต่อไปคืออะไร อ่า โอ้ผลไม้อันนี้โอเค เรามาดูว่า ผู้แข่งขันของเราจะรู้หรือเปล่า
อันนี้น่าจะรู้ ใช่
โอเค
บีเอิญก็เคยกินแต่อามาด้าไม่ชอบอามาด้าเคยชิมแล้ว
อืม
อ่ะ
Nej, jag vet vad det är.
ถักถักกะฟรุก
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามอามาด้า
ทุเรียน
Durian!
ทุเรียน
Durian!
อ้าว
Durian!
ใครชนะอันนี้วะ
ทุเรียน
อามันดาพูดถูกแล้วอามันดายกมือก่อน
Nå.
ทุเรียน ชื่อว่าทุเรียนไม่ใช่ดูเรียนไม่ใช่ภาษาไทย
ทุเรียน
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 อาบิยอนก็พูดไล่ๆกันว่าสเตียนซักโคเซ่ไหม
ไม่แต่อามา
Åh.
อามันดายกมือก่อนไง โอเคอ่ะ
Jag var först.
อ่ะสงสารบี เอิญเราสงสารบีเอิญ
Ah, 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 ah.
อาสงสารบิยอนว่าได้ศูนย์นะ
อ่ะสงสารบีเอิญเตียนซาโพสอ่ะ
อ้าว
อ่ะอ่ะ
เป่ายิงชุบ
ไม่เราเป่ายิงฉุบเออเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบเตียนซักโพเซ่
อ่า
บิยอนชนะ โอเคบิยอนได้ไปหนึ่งคะแนนนะอ่า
โอเคบีเอิญหนึ่งคะแนนสี่หนึ่ง
Mm.
โอเค
Fyra ett
Ja.
ตอนนี้ผู้ผู้นำของเราคืออแมนด้านะอแมนด้า ตอนนี้นำอยู่
นะ
น่ะ
หืม
น่ะ
น้ำ
อันนี้อร่อย
นะ อร่อย โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
มันได้ว่านะ อันนี้อร่อย
นะ
อืม
นะบอกนะเม เค้กกล้วยหอมอร่อยมากค่ะอแมนด้าบอกขอบคุณค่ะ
Mm.
มีอีกเยอะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อืม
เอ่อคำต่อไป
อ่า ต่อไปคืออะไรเรามาดูกัน
โอ้โอ้
ตอนนี้ผู้อ่าคู่คู่ต่อสู้ของเราที่ได้คะแนนน้อยตอนนี้กำลัง
อ่ะ อันนี้คือคำต่อไป
อ่า
คำต่อไป
อ๋อผลไม้ต่อไปมาดูอันนี้ค่ะ
อ่ะ โอเค
มาดูว่าผู้แข่งขันของเราจะรู้หรือเปล่า
อ่ะ หนึ่ง สองสามคลิป
อ่ะ
อย่าพึ่ง ยังไม่ได้โชว์รูปเลย อ่ะหนึ่งสองเอ้ย
อาจจะ
Ah,
ยังยังยัง
no.
ยังยังหนึ่งสองสาม
Ah,
อ่ะพูด
อ่ะ
one grape, grapey.
เบียน
Grapey.
อ่ะเบียนยกมือก่อนเบียน
Grape.
เรียบอะไรบอกภาษาไทย
ภาษาไทย
Hmm. Wrong class again. Wrong class.
อ่ะอ่ะอามมันดาอามันดานี่คืออะไร
บิยอน
องุ่น
เอ
อางุ่น
ออามันดาเก่งมากจ้า
Agon. I saw the Agon grape. Agon grape sorry.
เออ
อามันดาได้ห้าคะแนนแล้วอ่ะนี่ ตอนนี้คะแนนอยู่ประมาณนี้
อ่าเรามาดูคะแนนกันว่า โอ้โห
Uh, cheating, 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 cheating.
อามันดานำไปแล้วค่ะห้าคะแนน พี่เยินได้หนึ่งคะแนน
อ่ะ โอเคคำผลไม้อันต่อไปอ่ะอืมอืม
คิดหนักแล้วค่ะบิเยินตอนนี้คิดหนัก เพราะว่า
Ta pumpa, ta pumpa.
คะแนนตามอยู่
ไม่พึ่งป้าไม่ใช่ผลไม้
Pumpa. Men det står det där.
โอ
Vad där? Det där pumpa.
โอเค อันนี้ถามไปแล้ว อ่ะ อันนี้ถามไปแล้ว
อันนี้ไงนี่
อ่าเดี๋ยวก่อน อ่ะ อันนี้ถามไปแล้ว ถามไปตอนแรกตอนที่ฝึก
อ๋อ
รอบที่ฝึก
อ๋อ ก็เอาอีกก็ได้นี่อ่ะ
จะเอาอีก ดูว่าใครใครจำได้บ้างอะมาหนึ่ง
เอาอีกได้
สอง หนึ่ง สองสาม
I a chicken moo.
เบียนอะเบียน อันนี้คืออะไร
Kiwi moo.
ไหน
G V
ฮะ
G V
ไม่ใช่ไม่ใช่ชีวี
ตอนนี้ เออบิเยินให้โอกาสให้โอกาส
G V
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
บิเยินแล้วนะอ่ะ
อี inte ชีวี
แรด
G V
Nej!
G
โอเคอะอามันดา
กีวี
ใช่แล้วกีวี
ไหม
เรียกว่ากีวี
สอนบิเยินหน่อย เขาพูดว่าไง
Ah.
กีวี
อืม
No. I say Giwi.
ไม่กีวี
Mm, Giwi.
เออ ไหนไม่ใช่พูดอ่ะดูอแมนดาพูดอแมนดาพูด
กีวี
อืม
กีวี
อืมกีวีอ่ะ ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาอังกฤษเนาะอืมภาษาไทย
โอเค
โอเค
อ่ะอันนี้
ครับ
อันนี้ก็ ก็ง่ายประมาณหนึ่ง
ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คำต่อไป
คำต่อไปอ๋อ
โอ้ยผลไม้ต่อไป ผลไม้เขาเรียกก็ก็ผลไม้อะเนาะ
โอ้ ผลไม้ก็ผลไม้นะเนี่ย
เออ
อืม
โอเค มา
อ้าว
หนึ่ง
อันนี้เรียโด
Oh.
พร้อมหรือยัง
ready are you ready หนึ่งสองสาม
Mm. Fish. Papaya.
อ่ะเบียน
ไหน
Nu här fick man förra.
เบียนยกมือก่อนไง
Papaya.
อ่ะเบียนยกมือ
บิเยิน vi har en chans thailändska
ก่อน
Papaya.
ภาษาไทย
ภาษาไทย you have to say it in Thai say it in Thai
Papatai. Papatai. Papatai.
Thai
Tai pai.
โอเคบิเยินไม่ได้ มันด้า
Papatai.
ภาภาภาษาไทย
อ่ะมัน
no that's not right
Mama Tai.
โอเค
อ่ะ
อามาดา
มะละกอ
เอ
มาละก๊อถูกต้
มาละก
I saw
อง
อ
Malakong mai.
อืมไม่ใช่
เบียนชอบขี้โกง
Malakong, uh, uh, cheating, cheating.
เออ
มะละกอ
อืม
Malako, I saw the Malako papaya.
No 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 du säger inte, du sa inte.
Malako papaya.
Du sa inte.
นะ
Oh.
Du sa inte alls det där.
Oh, cheating. Whoa.
โอเคใคร
โอเคอันนี้อันนี้อันนี้ง่ายเพราะทุกอันนี้ง่ายมากเลย อันนี้ง่ายมากเลย
ใครถึงสิบก่อนเป็นคนชนะ
Okej. Uh.
Vem är uppe till tio Vinner อ้าว
โอเค
Jag vinner.
อ่าเบียร์
Jag sitter uppe varje kväll till tio.
Nej upp till tio
อ่ะ
Jaha.
poäng สิบคะแนน
ผลไม้ต่อไป
Ho, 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 ho.
อ่ะ อันนี้คุณครูจะมาให้ตอบอันนี้นะคะ โอ้
ผลไม้อันต่อไป
อร่อย อันนี้อร่อย
อ่ะ หนึ่งสองสาม
Wah,
อ่ะเบียน
coconut. Papagan.
Vänta, okej. Okej, ta det lugnt här nu.
อ่ะวิเยเอง ค่ะ
Ta, ta det lugnt här nu.
อ่า ใจเย็นเย็น
Vad är det här?
Coconut.
Coconut.
Thailändska ภาษาไทย
På thailändska.
Coco, ah, uh.
Okej, jag, jag kan... ehm, ni kan få en ledtråd.
Mm.
Det börjar med ma. Ma, vadå?
Makok.
มะอะไร เขาเรียกว่ามะ
Malai. Malai.
โอเค
Uh, inte.
ดูปากดูปาก
Uh.
ดูปาก ดูปากคุณครู มะ
Ma. Ma.
มะมะลาว
Mau.
มะ
Mau.
มะมะลาวมะมะลาว
ไม่ใช่มะร้าวแมนแนระ
มะลาว
ไม่ใช่มะร้าว
Mrau.
เออ
มะ
Mrau.
ดูปาก ดูปากนาชานะคะ
Ma.
มะ
Ma. Ma.
มะมะลา
มะ อะไร
อันนี้นักเรียนของเราจะ
Ma mau.
เอออ่ะอามันดามาอะไร
มะมะพร้าว
เกือบแล้วเกือบแล้วไม่ใช่มะปราวมะ
พร้าว
Mau.
มะพร้าว
ไม่ใช่มะปรา
Nej.
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว มะ
มาอะไรไหนมาดูสิ
Pau. Ma pau.
เปล่า มะพร้าว
Prau.
ไม่ใช่มะปราว
อืม
มะพร้าวนี่
มะปาร์คืออะไรเอ็มโอเคโอเค มะ
Di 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 di.
เพ ลิซ่ามะเพ
Ma pra, ma pau.
มะพร้าว มะพร้าว
เออน่ะบิยัน
อ่า
Ma pau.
บิยัน
Ma pau.
มะพร้าว
Uhu.
โอ้
ใครใครได้ใครได้ใครได้
ใครได้ โอเค
ใครได้
อ่าเซ เอีย
มะพร้าว
บิยัน
Ma prau.
อ่าสงสัยต้องเป่ายิงฉุบแล
อ่ะเป่ายิงฉุบ้เป่ายิงฉุบอ่ะเป่ายิงฉุบ
ว
Mm.
เป่ายิงฉุบ
เสียงสากโพเซ
ซิซาโพเซ
ชุบ
นิโวซา
Jag fuskade! Du gjorde så här.
บิเยินบิเยิน
Jag vann!
บิเยินขี้โกงอีกแล้ว เดี๋ยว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 
Di di di.
อ่าไปยิงฉุบใหม่
เป่ายิงฉุบใหม่ En gång till.
Mm.
Fuska inte. Okej.
อ้วน
Nej!
Nej, du fuskar.
Nej, du var seg. Du var såhär. Typ så här.
Jag vann!
โอเคอแมนด้าได้คะแนนนี้ไปอ
โอเค
แมนด้าได้ไป
อามันดาชนะ โอ้เจ็ด
ฮ่าฮ่า
เจ็ดต่อหนึ่งแล้วจ้
Cheating,
คะแนน
า
cheating, cheating.
ตอนนี้คือเจ็ดต่อหนึ่ง
โอเค vi har tre gånger till สามครั้ง
คำต่อไปคำต่อไป
อีกสามครั้ง
Oh.
เอาอันใดดีเนาะบันนี้
Mm.
Amanda känner.
คิดก่อน
อามันดา
อ่าอ่าอู้
Mm.
Det här är väldigt lätt
อันนี้ทำแล้วบ่
ทำแล้ว
Mm.
อ๋อโอเค
อ๋อ ยังไม่ทันแต่ efter det här efter det här
เออ
Banan har vi inte tagit.
Jo, vi, vi har tagit กล้วย
ทำ แล้ว
Oh.
กล้วยเอาไปแล้ว อ่ะ
Inte som, nej.
อันนี้ง่ายมากๆอืม
บิเยน บิเยนสู้สู้อ่ะบิเยนสู้สู้คำบิเยนบิเยน
อ่ะอามาดาสู้ๆอ่ะเบียนสู้ๆ
Ja.
อันนี้ง่ายมากภาษาอังกฤษ
โอ
ชื่อคล้ายๆภาษาอังกฤษเลยอันเนี้ยอันนี้
้ ไหนคืออะไร
Oh, oh.
คือ ชื่อคล้ายๆภาษาอังกฤษ
โอ้ย เหมือนอันนี้ง่ายมากง่ายมากโอเคอะ
ง่ายมากชื่อคล้ายๆภาษาอังกฤษนะทุกคน โอเค
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
Som sam äpple.
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่เบียร์เบียร์ยกมือก่อนที่จะหันอันนี้อีก เอาใหม่อ่ะหนึ่งมาด้าเอามือลงก่อนลูก
เออ
Ja.
หนึ่งสองเบียร์
เอามา
Fuska inte!
Nej, okej.
Du måste se bilen först. Okej, มาด้าอ่ะ
Okej.
อ่ะบิเยนไม่ขี้โกง
มาด้าปล่อยมาด้าปล่อยหนึ่งสองสาม
Oh. Ah.
อ่ะมาด้าอ่ะมาด้ายกมือก่อน
อามันได้ยกก่อน
Äpplen.
แอปเป
แอปเปิลิมันดาชนะ
ลเก่งมาก ไม่ใช่ äpple äpple เป็นภาษาสวีเดน
Oh.
แอปเปิล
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 Wrong class again. Mm, I thought it was Swedish. For Thai.
Stop with the
คนแพ้ให้ทำอะไรคนแพ้โดนลงโทษให้ทำอะไร
excuses เบียน ให้คนที่ชนะ
เออ
เออให้ bestämma
อ๋อโอเค
ให้คนชนะตัดสินว่าคนแพ้ต้องทำอะไร
ให้คนชนะตัดสินว่าคนแพ้ให้ทำอะไรเนาะ
ตัดสินอืม
โอเคอะ Vi har två till โอเค
โอเค
två gånger อีกสองครั้งจ้า
Fourteen Men vi kan ändå inte vinna.
Oh.
Ska vi ta en fråga som är så här, tre poäng? Man får tre poäng om man får svara rätt på nej.
Ja. Ja.
อ๋อ โอ เค
Så han kan kanske liksom
Svår.
สองสองสองคำสุดท้ายให้สาม
Svår.
เป็นสามคะแนนใช่ใช่โอเค
คะแนนเนาะ คำละสามคะแนน
Svår tam tamarin eller något sånt där.
คำละสามคะแนน
Tamarin eller någonting.
เออเออมันเออ มันน่าก็ไม่รู้จักไหมเออเนาะเอาไหม
Mm.
เอออ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ
เอาไหม
เอออแมนด้าไปโรงเรียนไงบีเยนไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
อืม
อ่า แต่บีเยน
แอม
Ooh, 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 ooh.
แต่มันได้ไม่รู้อันนี้คืออะไรอะมันได้ไอ้มันอันนั้นมันได้รู้แต่พวกนี้เฉย
เออ โอเค Vi ska visa den som
อ่ะโอเคคำต่อไป
vi har hemma i Thailand บีเยน
Mm.
คำต่อไปอันนี้
Du kanske
อันนี้ยาก หน่อย
du kanske vet อ่ะบีเยนอาจจะรู้
อันนี้ยากหน่อยนะ
เพราะบีเยนบีเยนเคยกิน
Åh, aha, aha.
เป็นที่มีอยู่บ้านเราเนาะนี่
อืม
อ่ะ
หนึ่งสอง
เห็นไหม
มันมันแสงมันนะนี่เออนะเออเออนี่
สาม
โอเค เรามาดูว่าผู้แข่งขันของเราจะรู้ไหมคะ
โอเคนะ
อันนี้ อ่ามา
คำนี้ อ่ะหนึ่ง
หนึ่งสองสามยกมือ
สองสาม
ใครรู้ยกมือเบียน
โอ้ tamarin.
ไม่ใช่
อ่ะอแมนด้าอะไรคะ
ไทยแลสกา
Sweet tamarind.
ไทยแลสกา
อันนี้คืออะไร
Sweet tamarind.
ภาษาไทย
ภาษาไทยคืออะไร
Sweet is uh, beautiful.
ไม่ใช่ Sweet is not beautiful though
เออ หวาน
Okay what is this Vad är det här
มะ
Sweet tamarind.
อันนี้คืออะไร
เออบิเยินรู้ทามารินแต่ไม่รู้ภาษาไทย
มันเริ่มจากคำว่ามะเหมือนมะพร้าวเมื่อกี้ มะอะไร มะอะไร มันชื่อว่ามะอะไร
ผู้แข่งขันของเรางงนะคะ ไม่รู้
Gissa เลย ni kan gissa
Och titta Io kör. Titta Io. Look. Mig. Io.
โอเค koncentrera här koncentrera här är du snäll Björn
Bobcat. Oh, Bobcat. Wow.
Björn
Mm.
vad är det här? Ni kan gissa
Sweet tamarind.
อ่า ผู้แข่งขันอันนี้
Tamarind.
มะอะไร
ไม่รู้จ้ะ
มะอะไร
อันนี้เฉลยได้สงสัยจะไม่รู้
อันนี้ได้ tre poäng det här och svarar de på det här så har tre poäng Hör ni det?
สามคะแนน นะ
Mm.
มะอะไร Ni kan säga vad som helst มะ
โค
มะอะไร som helst
Matarin!
มาทาริน nej inte มาทาริน
มะ มะโคอเอ็ม
Makara.
โคอเอ็ม
Mackan! Mackarna!
Makam.
Nej ไม่ใช่ไม่ใช่
Mam.
อะไรบิเยินอะบิเย
Makam. Makam. Makam.
Måste säga M-A-K-M.
โอเคอะเบียร์
อืม
vad svarar du
Makam.
โอเค det stämmer
เออมาขามโอเค เราให้บิเยินไป
ถูกมะขามถูก
The champ is back. Yeah, yeah, yeah. The champ is back. Yeah, yeah, yeah.
Du har fyra poäng och jag har åtta.
The champ is back. Yeah, yeah, yeah. One more.
มะขาม บิเยิน
มะขาม
Mackan!
มะขาม
หนึ่ง
Makam.
สองสาม
อืม
Mm, very easy.
poäng ตอนนี้เบียร์มี
Oh,
สี่ poäng อามาน่าสี่ poäng
บิเยิน บิเยินมีสี่คะแนนเนาะ
oh.
อ้าวถ้าถ้าคำสุดท้ายสามคะแนนก็ถ้าก็อันนี้กันเสมอ อันนี้เอาเป็นห้าคะแนนดีกว่าไหมอันสุดท้ายห้าคะแนน
อ๋อ
Nu måste det gälla fem poäng.
อ๋อแฟม
Exakt det jag sa
โอ sista fråga โอเค
Fem poäng. Ja.
Sista
คำถามสุดท้าย
Fem.
คำถามสุดท้าย
ห้าคะแนนได้ห้าคะแนนโอเคห้าคะแนน
ห้าคะแนน โอเคนะ เอาอะไรดี เอายากมาไหมเอาอยากอยากอันเอายากบ่
เออ ก็ที่มีบ้านเราไงที่ยายมีน่ะ
อ่าเออ ใช่ใช่โอเค
อ่า ตั้งใจตั้งใจ kom igen
โอเค ทุกคนดูนะคำต่อไปจ้า เดี๋ยวก่อนเอา
อันนี้บิเยินบิเยินเวียด
Mig.
vi har hemma i Thailand också ไหน มาดูซิคืออะไร
อ่ะ
นี่
คำนี้
อ่า อร่อยมากจ้า
โอ้อร่อยแซ่
โอเค
โอเคคำต่อ่ไป
บแซ บ
อ่า
ฟังนะมาด้า
อ้าว
เบียน
หนึ่งสอง
คำ ถ้าตอบถูก
sista fråga
ได้ห้าคะแนน
Five points.
คำถามสุดท้ายตัดสินนะจ๊ะ
ดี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 
อืม
ดีดี
Du har fem poäng på det här om du svarar rätt.
ดี
โอเคอมานดาโอ
Ja, då vinner jag.
เคเบียน
Okej, jag vinner. Di, di, di.
โอ้มีการเดาคนชนะแน่นอน แมนรีบดอก
อ้าว kom igen อ่ะตั้งใจหน่อย
โอเคหนึ่ง
ตั้งใจหน่อย
มาดา Är du redo?
Ett.
เบียน
Mm.
หนึ่งสอง
สองสามอ่า
ใครรู้ยกมือ
ลายแมโน
อาเบียน
แน่ อ้าว
โมลาโม
อะไรไหน ไม่ใช่บิยอน
ลาบหมูไม่ใช่ลาบหมู
มามาฮออีไทแลนด์
Är det kakao?
ในเดียส้ม
Finns den där?
ส้ม
ใน
ไม่มี
Lyssna det är ส้ม
ส้มส้มโอ
Som...
อ้าบิยอน
Som
ส้มโอ I'm the winner! The champ is back again! Woo-hoo! Whoa, whoa.
Vann han?
Whoa, whoa.
อ๋อ
Wow, wow.
แฟ ม
Wow, wow.
Han hade inte fem.
Så, jo men det var fem poäng nyss. Vi sa ju sista frågan man får fem poäng.
Ja.
Så han fick fem nyss. Så nu har han nio poäng och du har åtta poäng.
Woho! ครับครับ
Ja, vi skulle köra tio ju.
Nej.
Ska vi, den, ah, vi skulle ju köra till tio sa hon.
อ๋อโอเค
Mm.
โอเคเราว่าจะจะใครได้คะแนนสิบสิบคะแนนก่อนชนะ
โอเค
Måste finns det banankaka?
ใช่
อ๋อ มีอีก เดี๋ยว เอาให้
Det finns mer. โอเค sista då, sista då.
เดี๋ยว
Ja, vänta, hon får sen hon, hon tröttar annars.
เอาอัน สุดท้ายก่อนอ่ะ อืม
อือฮึเอาอันนี้เอานี่ไหม
อ้าวค่ะสุดท้าย ใครได้สิบคะแนน
Nu vinner jag.
นะ
Tänk om jag vinner, Amanda.
ใครได้สิบคะแนนก่อนคนนั้นชนะ
Va?
อันนี้ตอนนี้บิ
Blir du arg på mig då?
ยอนมีเก้าคะแนน
อันนี้บิเยินนำนะครับ
อันนี้อามาน่ามีแปด
เออบินบิเยินนำเพราะได้จากส้มโอเลยได้ห้าคะแนนเพิ่ม
อือฮึ โอเค
Ta en leksak eller något sånt där.
เป็น เป็นเก้าคะแนนบิเยินมีเก้าคะแนนอแมนด้ามีแปดคะแนนสูสีมากเลยจ้า
อามันนะ อืมแปด งั้นเอาเอาสองคะแนนไหมอันนี้อันสุดท้ายสุดท้ายแล้ว
Ja.
Sista fråga vem kan vinna
I, I, I.
ใครตอบได้
ชนะ
ชนะคำถามสุดท้าย
โอเคนะ
โอเคสุดท้ายสุดท้ายอืม
ชนะได้สอง poäng ก็ชนะเลยเออ เอาอันไหนเนาะแม่
Ja, ja, ja.
เอาอันนี้ปะ
ฮะ
แต่มันน่าจำได้ไหมทูดู
Ja, ja, ja. Ja, ja, ja.
อันนี้คะแนนสูสีมาก เลยจ้ะ
Är du så nervös älskling?
คะแนนสูสีมาก
Hon är svettig om händerna.
แปดกับเก้าโอเค
Hon är svettig om händerna, lilltjejen här.
อ่ะมีคำถามนะสุดท้ายอันสุดท้ายใครตอบได้อันนี้สุดท้ายชนะไปเลยจ้ะ
อันสุดท้ายเอาอะไรดีอะแม่
Tänk om du inte vinner. Du, tänk om, om du vinner så får jag bli sur på dig
เอาอย่าง ดี
อันนี้ยังไม่ได้ใช้นี่
då?
Mm, nej.
ไม่ใช่เหรอ
Får jag inte?
อ๋อ
Nej, bara jag.
โอเค อันนี้อันนี้ง่ายอะอันนี้ง่าย
Okej. Mm.
Då den enkel.
แต่ไม่รู้จะจำได้ไหมเอามาดา
Va?
อแมนด้ารู้
เอามาดารู้แน่นอนเลย
แน่นอน โอเค
Okej, kommer jag inte så lång tid nu.
อ่ะ
โอเคหนึ่งอย่า
ไหน
Så.
ลืม
คืออะไร
อ่ะนี่
Så.
อ่า
ง่ายมากตัวนี้ง่ายมาก
ผลไม้นี่กิน
โอเค ผลไม้นี่ง่ายมาก อย่าลืมยกมือโอเคนะ
เออ ข้าวเหนียว
ยกมือ
Okej, okej, okej,
โอ้ พร้อมอ
อิน
okej, okej.
แมนด้าพร้อม
ไม่ใช่พูด
ยกมือ
มากเลย
ยกมือใช่ยกมือ
อืม
อ่า
ไม่ใช่ prata rakt ut
ยกมือ
Ett, två, tre
เอายกมือ papaya mango
เบียนก่อน ไม่ใช่ ผิด
เออ
mango
มันได้
Thailändska
มะม่วง
เยอะ
บิเยินภาษาไทย Inte mango
อมานดาได้ไปแล้วสิบคะแนนทุกคน
อแมนดา เอออแมนดา
Nej!
ชนะอแมนดา เป็นผู้ชนะคะแนนสูสีมากเลย
Nej!
อ่า
จ้า
สิบแปด
เออสิบกับเก้าอ่า
อ๋ออ๋อสิบเก้าแปด
Mm.
โอเค
เอาแต่ ett två tre applåd till vinnaren
Ja.
เอ
Ja.
ja
อแมนด้าชนะ
Ah, till vinnaren och tack, tack.
เออ
ไม่มีครูนะเนาะอะ
Nej.
เออไม่มงไม่ไม่มีมงลงเลย
ตัว
โอเคอแมนด้าชนะไปแล้วจ้า
มันน่าชนะ อักตานี่เด็กข้ามไทยมาดะ
Ja.
เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะมาเล่นอะไรดี
Du kan göra illa det
เดี๋ยวเรามาไอ้นี่เนาะ
หืม
ใครชอบคลิปนี้ก็
แม่ อวัยวะไหมอวัยวะร่างกายอะ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาทิตย์หน้าเราจะคลิปต่อไปเราจะพาเล่นเกมอะไรเนาะ
ให้คอมเมนต์ให้คอมเมนต์ว่าเราจะเอาอะไรดี
เอ่อคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ ว่าจะมาให้เด็กนักเรียนสองคนนี้เล่นเกมอะไรนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ อ้าว อ้าว คนคนแพ้ถูกลงโทษแล้ว <laughs> อ้าว <laughs> โอ้เต้นรอบ
โอ้นี่
เต้นรอบปีใหม่แท้เอออ้าว คนแพ้ก็ถูกลง.
Ja.